สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกาบี้ รถเสียรถมอเตอร์ไซค์เสียขี่มาระหว่างทางดับกลางอากาศ ผมเปลี่ยนหัวเทียนแล้วมันก็ไม่ติด แล้วก็ใส่มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึง ร้านซ่อมที่ตลาดนะครับเขาก็ซ่อมให้ ไปเจอร้านแรกเขาไม่ซ่อมให้ <laughs> นะครับโชคร้ายแล้วก็ได้กินข้าวตรงระหว่างที่เข็นรถมาข้าวเที่ยงนะครับ ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วนะครับ นี่ครับฝนจะตกแล้วนะครับ ฟ้าร้องแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ แยก พะเยาจักรยานนะครับทุกคนผมก็ไม่เคยมานะ นี่พะเยาจักรยาน ร้านซ่อมอยู่นี่นะครับ อยู่ตรงพอดีเป๊ะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่คนที่ดันรถมาให้ผมนะขอบคุณมากครับ ถ้าไม่ได้พี่ผมก็คงไม่ได้มาซ่อมรถนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงตลาดนะฮะ ตอนนี้ช่างก็กำลังซ่อมให้อยู่ นี่นะฮะ ซ่อมให้อยู่
พี่ไปนั่งนู้นนะครับพี่
ได้เลยครับ
พี่คุยโทรศัพท์เลยนะ ฟ้าเฟือจะลอก
<laughs> อ๋อพระโพธิ์จะรอ โอเค เขากลัวฟ้าผ่า <laughs> เดี๋ยวไป ซื้อไอ้นี่ดีกว่า สับปะรด เขามีสับปะรดเขาจะปอกให้ผมไหมเนี่ย ช่างกลัวฟ้าผ่า <laughs> อ๋อมีถั่ว สับปะรดปอกให้หรือเปล่า
เพราะสับปะรดยังใช้ไม่ได้พี่
ยังใช้ไม่ได้เนาะ มีอะไรกินได้บ้าง เฮ้ยมีมันเว้ย
ใหม่
มันเท่าไหร่
20
เดี๋ยวนะ เอามัน อันไหนดี อันนี้แล้วกัน อ่ะโอเค เดี๋ยว โอ้นี่มันดันแช่อิ่มนะแต่ว่ากินแค่นี้พอ ครับผมกินได้ไม่เยอะ โอเค อันนี้บ้านอะไรนะ
ท่าน้ำอ้อย
บ้านน้ำอ้อยอำเภออะไรครับ
ท่าน้ำอ้อยคือไป
อำเภอ พยุหะ โอเคโอเค ท่าน้ำอ้อยบ้านท่าน้ำอ้อยอำเภอ พยุหะ นะครับ พอดีมารถเสียแถวๆนี้เนาะก็เลยได้มาตรงนี้แล้วก็ ข้างในมี พระปางนะครับมีพระปางอยู่ด้านใน นะครับสวยครับ นี่เรามาเจอยุครถ90นะฮะ SSR นะครับ อันนี้เป็นตาหวานนะครับตาเหี่ยว ของผมเป็นตากลมนะฮะ ของผมยังชุดสียังไม่ครบนะครับทุกคน นะครับ โอ้อันนี้ใส่ท่อ L ซะด้วยนะใช่ไหม L โอเคใส่ท่อ L นะฮะ NSR ใส่ท่อ L นะครับได้มันมากินนะทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้คือรถเสียอยู่นะทุกคนนะ ก็ระหว่างนี้ก็ มานั่งรอนะครับแต่ฝนก็จะมาแล้วนะฝนนะครับฝนจะมาแล้วนะครับ มืดครึ้มมาแล้วฝน ขอให้วันนี้ฝนอย่าตกนะครับ เพราะว่าวันนี้เราไป วัดทับกฤษใต้นะครับ เดี๋ยวนะเราไปหาซื้ออะไรกินก่อนนะครับ รถ นี่มีรถนะครับ โอเค อ๋อนี่ร้านจักรยาน มีร้านจักรยานอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้จักรยานแน่นอนจริงๆ อ๋อตรงนี้มีผลไม้นะครับ แต่ผมนี่สินะครับ อันนั้นอะไรส้มเหรอ ฮอทดอกลูกชิ้น ร้านกาแฟ ตลาดมันก็มีของกินหมดนะทุกคนนะ โอ้ขนมนะผมไม่กินขนมนะทุกคนนะ ลูกชิ้นนึ่งผมก็อิ่มแล้วผมกินข้าวมาแล้ว หมดแล้วทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้อะไร อันนี้ปลา ผัก น้ำ อ้าวตรงนั้นไม่มีอะไรละ ครับไม่มีอะไรแล้ว โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราได้แค่มันนะฮะ กินมัน กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันนะฮะ ไปครับทุกคน โอ้โหผมชอบแลนด์มาร์คตรงนี้มากเลยว่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากประเทศไทย นี่นะครับ พันกันอีลุงตุงนางนะฮะ ทั้งนกมาทำรังด้วยนะครับ <laughs> สายไฟนี้ต้องไทยแลนด์เท่านั้น นะครับที่อื่นไม่มีนะญี่ปุ่นเขาเอาสายไฟฟ้าลงดินกันหมดแล้ว ของประเทศไทยลอยฟ้าครับ <laughs> โอ้ฝนจะมาแล้วฝนจะมา ฝนจะมาทุกคน เอาแล้ว ทำไมฝนต้องมาตอนนี้เนี่ยนะครับผมยังซ่อมรถไม่เสร็จเลย ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับ ฝนเริ่มตกแล้ว ฝนลองฝนมาแล้ว ไม่รอดครับฝนตกแล้วครับทุกคน เข้าร่มก่อน ตกฝนตก ตกแล้ว ครับตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่แรงมากครับยังปล่อยๆนะครับยังปล่อยๆนะครับ โอ้สงสัยได้ใส่เสื้อกันฝนขับไปที่วัดเนาะทุกคน โอเคครับคลิปนี้แมรี่ซ่อมรถอยู่นะครับทุกคน ก็ขอให้ผมได้ไลฟ์สดทันในของวันนี้ ช่วงเย็นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ